ช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Top Golf Mega City บางนานะครับ วันนี้นะครับอยู่กับโปรเกมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโปรเกมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ short game ของเราสำหรับโปรเกมเนี่ยยังไม่เคยทำนี่คือเป็นตอนแรกของ short game เลย
ครับ
วันนี้มีอะไรมาแนะนำครับ
ก็จะเป็นการชิปแบบ chip and run
ครับ
ชิปแล้วให้ลูกวิ่ง
อืม
ครับ
ซึ่งปกติเมื่อกี้คุยกับโปรเกมเนี่ยโปรเกมบอกว่าหลักๆ เลยที่เราให้ทำตอนนี้เพราะว่ามีหลายท่านชิปแล้วฉึก
อืม
ชิปแล้วไม่มั่นใจ
ครับ
ในเรื่องระยะด้วยไอ้ตัวนี้เอามาถึงสามตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างหรือมันเป็นเทคนิคที่จะใช้ยังไงได้ครับบ้างครับ
ใช่ครับ โอเค ก็เอ่อดึงมาทั้งหมด สาม ตัวเนี่ย เพื่อที่จะให้นักกอล์ฟเนี่ยได้ลองชิปดูแล้วได้เห็นว่าเหล็กแต่ละอันเนี่ยลูกวิ่งประมาณไหนเท่าไหร่
อืมการวิ่งของลูกนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ที่เอามานี่มีอะไรบ้างฮะ
ใช่ครับก็ก็ ก็จะมี ห้าสิบสองมี pitching แล้วก็มีเหล็กเก้าครับ
ครับ ครับ
ครับ
อ่าทั้งสามอย่างเนี่ยเชื่อว่านะครับแน่นอนในเรื่องความชันของหน้าไม้เนี่ยแน่นอนแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับห้าสิบสอง
อืม
pitching และเก้าเนี่ยเชื่อว่านะครับน่าจะทำให้เราได้ระยะในหลาย ๆ ระยะ
ใช่ครับ
แล้วนี้โปรเกมมีวิธีการคำนวณหรือมีวิธีการเทคนิคยังไงบ้างครับในการที่จะเอาเริ่มตั้งแต่ set up เลยดีกว่า
อ่าโอเค
ว่าในการที่เราจะทำการ chip and run เนี่ยโปรเกมวาง ball position ยังไงน้ำหนักอยู่ยังไง
โอเค
อ่ะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ครับได้ครับ ก็เอ่อวิธีการชิปเราจะ adapt จากการพัตเลยนะครับ
ครับ
หลักๆก็คือเอ่อยืนเท้าชิดก่อน แล้วก็แยกเท้าออกจากกันนิดเดียวพอให้ให้ใกล้เคียงกับตอนพัตก็ได้ครับส่วนตำแหน่งบอลเนี่ยเน้นให้ตำแหน่งบอลอยู่ที่กึ่งกลางระหว่างเท้าสองข้าง
อืม อ่าเดี๋ยวผมถือไม้ให้ก่อน
อ่ะเราก็จะเริ่มตั้งแต่อ่ากระบวนการ set up เลยนะครับ เริ่มจากเท้าชิด ลูกไว้ตรงกลาง แยกเท้าออกจากกันเล็กน้อยนะครับ เน้นให้ลูกอยู่ตรงกลางไว้นะครับนะเราก็ทำการ set up ให้คล้ายๆพัตเพียงแต่ว่าเราทิ้งแขนลงมา จากนั้นการเคลื่อนไหวเนี่ยเราใช้วิธีการพัตเข้าไปเลยเข้าไปหาเลยคือเคลื่อนออกไป
อืม
ประมาณนี้
อืมตรงมากนะ
ครับ
อ่าก็ดูง่ายดีนะแสดงว่าในในทั้งสามอันนี่เหมือนกันไหมครับ
ทั้งสามอันเราชิปในรูปแบบเดียวกันเลยครับท่าทางเหมือนกันเพียงแต่ว่าสิ่งที่จะได้แตกต่างกันคือความสูงของลูก
อ๋อ
แล้วก็ระยะทางที่ลูกวิ่งก็
อืม
องศาไม้ยิ่งน้อยลูกก็ยิ่งวิ่งเยอะ
อันนี้เมื่อกี้ตอนที่เรา set up เดี๋ยวขออีกทีนะฮะ
ครับผม
ไหนลองชิปอีกทีอันนี้ run เนี่ยก็คือมือนำหน้าเล็กน้อยใช่ไหมฮะอ่ามือนำหน้าเล็กน้อย
ใช่ครับชิปมืออยู่ที่อยู่อยู่ที่ต้นขาซ้ายด้านในเหมือนเดิมใช่ครับ
ต้นขาซ้ายด้านในโอเค
แล้วก็เคลื่อน
อ่าอืมง่ายๆเลยอ่ะไหนลอง pitching บ้าง
ง่ายๆเลย ได้ครับ เดี๋ยวลอง pitching บ้าง
อันนี้ลูกก็วิ่งไปประมาณเมื่อกี้ประมาณยี่สิบหลาได้นะฮะ
ได้ประมาณประมาณนั้นครับ
สิบห้าถึงยี่สิบหลาอ่ะมาลองดูความแตกต่างของระยะ
โอเค นี่ลอง pitching นะครับ เหมือนเดิมเซตเหมือนเดิม
เซตเหมือนเดิมทุกอย่าง
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ก็เคลื่อน ลูกก็จะได้ไกลขึ้นอีกนิดนึง
อืมอืมอืม อีกประมาณห้าหลา
ใช่ครับ
ขึ้นเท่าเดิมเลยใช่ไหมฮะ
เท่าเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิม
อ่าเหล็กเก้าอ่าเหล็กเก้า
ครับ เหล็กเก้าเหล็กเก้าก็องศาน้อยลูกก็จะวิ่งเยอะขึ้น set up เหมือนเดิมลูกไว้อยู่ตรงกลาง เคลื่อนไหวเหมือนพัต
อืม ทุกอันสังเกตระยะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเอาจากที่เราดูด้วยตาเปล่าเมื่อกี้นะเห็นเลยว่าห่างประมาณห้าหลา
ใช่ครับโดยประมาณ
แล้วลูกก็แน่นอนว่าจะมีการวิ่งมากขึ้นแต่ว่าต้องบอกว่าทุกอันเนี่ยโปรเกมขึ้นเท่าเดิมเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ขึ้นเท่าเดิมลงเท่าเดิมเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับอันเนี้ยเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปฝึกบางคนอาจจะเอาเหล็กแปดมาก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเหล็กเจ็ดก็ได้มันทำได้หมด
ใช่ครับทำได้หมด
ซึ่งผมว่าถ้าเราลองฝึกแบบโปรเกมเนี่ยพูดง่ายคือว่าการ set up เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นลูก
ครับ
run นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด set up ได้ถูกทุกอย่างขึ้น mechanic เดิมลง mechanic เดิมก็จะทำให้ได้ในเรื่องของระยะที่แตกต่างมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราได้
ครับ
ในการเราเหลือเนี่ยเราก็สามารถเดินนับก้าวได้เลยเอ้ยเหลือเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่
จะใช้เหล็กอันไหนดีซึ่งมันจะต้องเป็นเหล็กที่เราเข้ากับระยะนี้ได้ดีแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับยังไงก็เชื่อว่านะครับท่านผู้ชมลองเอาการ set up นะครับในการเล่นลูก run แบบนี้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับและขึ้นลงเหมือนกันทุกอันเลย
เหมือนกันทุกอันใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะทำให้เราได้ระยะที่แตกต่างหลายๆระยะเลยทีเดียวนะครับครับวันนี้ต้องขอบคุณโปรเกมมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่มาแนะนำครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับอันนี้คือทั้งหมดนะครับของช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ